พี่บีง่วงเหรอ
บ้านบ้าน
ง่วงจริงจัง
ตื่นตั้งแต่เช้าแล้วนี่
พี่บีน่าตื่นยัง
ฮัลโหล How are you
เปีย
บีลงงานแล้วเหรอ
ใช่
ออกงานแล้วใช่ไหม
ใช่เพิ่งเลิกงาน
เอาล่าง
ไม่อยู่เราต้องถ่ายมุมขายาวให้เนแทน
ทุกวันนี้สั้นเลยเนี่ย
จ้ะ
วันนี้เนก็ขายาวนะเต้
เดินตามไม่เคยทันเลย
ขายาวมา
เดินตามไม่เคยทันเลย
ขาสั้นหรือสับ
เต้งถ่ายน้องหรือถ่ายรองเท้าถ่ายน้อง
ห้ามเห็นส้นนะเว้ย
ก็เห็นเต็งกุ้มเยอะ
เห็นส้นเดี๋ยวรู้ว่าใช้เยอะ
ถ้านอนถ่ายได้เขานอนถ่ายไปแล้วเนี่ย
นอนเลย
เมฟเลยเมฟ
ใครเมื่อกี้ใครใช้แฟลชเนี่ย
ขอโทษค่ะ
แล้วมึงบ่นอะไร
หลายคนมาก
แล้วมึงบ่นอะไรเนี่ย
หลายคนใช้แฟลชมาก
ใช้แฟลชเอาไว้สาด
แบตเกือบหมดนะแบตในตัวหนูเนี่ย
อ๋อ
เออนะ เราถ่ายเยอะ
จะหมดแล้วแบตจะหมดอ่ะ
แม่
ตอนขับรถมาแบตจะหมดแล้ว
แล้วขับ
เดี๋ยวให้ถังอีตอนนี้หมดแล้วเดี๋ยวให้ถังอี
แล้วขับไหวไหม
ไหว
ไม่ไหวเรียกรถมายกกลับเลย
พี่บอลลากไปเลย
เออ
พี่บอลก็ลาก
เฮ้ยพี่ขับไม่ไหวพี่ก็เรียกรถยกนี่ไง
บางทียกพี่บอลไหวอะ
นิกรูมดูแฟลช
พรุ่งนี้
ขอโทษ
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ก็เรียนอีก ต้องตื่นสักตีห้า
อ้าวตกลงพรุ่งนี้ไปเรียนเหรอ
พรุ่งนี้ไปเรียน
ไม่ไป
แล้วไปไหนต่อ
ไปซ้อม
แต่เจอที่มหาลัยที่ไปสมัครมาเนี่ย
สมัครเรียน
อืม
พี่บอลยังเรียนไม่จบ
drop ไปกี่ปีเนี่ย
ครบแล้วเนี่ยพี่บอลเรียนทุกมหาลัยในประเทศแล้ว
คือเขาอัดคลิปกันถ้ากูพูดไปจะประจานตัวเองไง
พ่อทุกสถาบันพี่บอลมีโปรค่ะพี่บอลมี
บอลมีโปร
พ่อทุกสถาบัน
เรียนมาหมดแล้วทุกที่อ่ะ
มีแต่แค่พ่อ
เออมันอะไรอ่ะเป็นแบบนี้อ่ะ
ปู่อะไรเงี้ย
เป็นแบบนี้เหรอพี่เป็นอะไร
พี่เป็นอะไร
อยากจับ
เฮ้ยใครเนี่ยพี่กล้าถ่ายรูปไม่มีดีคนนี้
เออกูเห็นแล้วทุเรศมากเลย
จะมายืน
เอาดอไงเอาดอ
เอาต่อตลอดเลย
เอาดอกัน
เนี่ยเนี่ยตบมือเดี๋ยวจะตีตายเลยเขาคุยอะไรกัน
เขาชอบ
ตลก
อ๋อตลกเลยตลกเลยจ้ะ
เอาใจไง
พี่บอลที่อะไรเรียน
ไม่ไหวเดี๋ยวนี้
ไหนใครเป็นเมียพี่บอลอีก
พี่เป็นเมียพี่บอลพี่เป็นเมียพี่ตู่ไงมีสองคน
โอ้งงกับ
ไม่แต่พี่ตู่มันเลิกกับพี่แล้วใช่ไหม
หนังอย่าลืมสิ
ยิ้มมันเด็กกับปสองไงยิ้มอย่างเงี้ยถ่ายรูปถ่ายรูปเหมือนได้บังคับให้ยิ้ม
ไอ้ชุดนั้นน่ะเหรอที่ฟันหลอมันมีอันหนึ่งอันที่
ชุดที่แมนแมนน่ะเหมือนแรปอะ
ฮะ
ไอ้ไอ้
เฮ้ย
อันนั้นอะที่ฟันหลอว่ะ
ตอนเด็กๆอะที่ฟันหลอที่ยิ้มฟันหลอ
แล้วก็ชูสองนิ้วอะ
ไม่มีคนเห็นอ่ะ
โอ้ยก็เห็นกันทั่ว
อยู่ในเฟซบุ๊กพ่อน่ะ
พ่อติดหน้าบ้าน
อันไหนฟันหรอ
อันนี้
โอ้ยอีกอันหนึ่งทุกคนไม่เคยเห็น
ไปดู เฟซบุ๊กพ่ออะ
ตอนเต้นเต้นเพลงแขกอ่ะ ไม่กล้ายิ้มเลยตอนนั้นเพิ่งฟันหักใหม่ๆอ่ะแล้วต้องหักก่อนที่จะโชว์โรงเรียนอนุบาลสามด้วยยิ้มมาทีแต่งหน้าซะเข้มเลยแต่ยิ้มมาแค่วอง นี่ นี่แต่หน้าสวยมากแต่ไม่มีฟันหวานมาก
แปลว่าอะไรนะ
ไม่มีฟันฟันหลอ
ฟันหลอแค่วอง
แขว
เราไม่เข้าใจจริงภาษา
เออก็ไม่เข้าใจก็ถาม
แขววอง
อ๋อพูดให้เป็นอินเตอร์ได้คิดดูดิ
พอแคลวองเขาเข้าใจเลยใช่ไหมเขาพูดแคลวอง
แขววอง
อย่า
แขววอง
มันเป็นภาษา
เออภาษาจีนนะแควองแควอง
ไปญี่ปุ่นเรียนภาษาญี่ปุ่นนะ
วองซื่อๆวองซื่อๆวองซื่อๆดอกวองซื่อๆดอก
แปลแปลแปล
พูดเฉยๆหรอก
ภาษาญี่ปุ่นนะจะไปญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
ไม่ใช่ ได้แต่เซลกุเตะอาริกาโตะไงอาริกาโตะอาริกาโตะใช่ไหม
ไปมาคนต่อย
มิซูบิชิ
โออิชิอิชิตัน เย็นเย็น
ไปถึงไปถึงถามโออิชิไม่มีนะ
เออโอ้ย
ไม่มีไปไปหาไปญี่ปุ่นไปดูนะว่ามีไหมจริงไหม
เขาบอกว่า
ฟูจิโออิชิ
ไม่มี
เอ็มเค
ฟูจิฟูจิ
ฟูจิ
ขนาดนี้เลยเหรอ
อาร์ โอ อี
เออมี
พี่
ผมมีจะบีเลยลูก
นิดนิดนะ
แต่ละคน
พอฝันดี
ตั้งแต่เป็น
เที่ยงคืนแล้วไง
ใหญ่นะอันนี้ไม่ได้นะ
พี่บอลสอนมา
วันเกิดไงวันเกิดเมื่อกี้ส่งเงินเข้าไป
มันเกิดใครอ่ะ
ลืม
โอ้ยแล้ว
ดีมันเป็นอะไรวะ
เขาเช็ดฟัน
ดีมันเป็นอะไร เป็นอะไร
เหนื่อย
ในไลน์
ง่วงเอาวันนี้หอบหนังสือเรียนมาด้วยอ่ะ
โอย
โอ้ย
ฮะ
โอยทำงาน
โอยโอย
สภาพเหมือนไปโดนอะไรมา
พี่บอก
ไม่ใช่แบบเหมือนแบบตกรถตกเรืออะไรเงี้ย
เอาวิญญาณ
พี่พี่บอลไปส่งพี่บีด้วยนะวันนี้
ส่งแล้ววันนั้นกูเรียกไม่ทัน
กูเรียกไม่
แท็กซี่แม่งแท็กซี่ก็หนี
นะ
คือแท็กซี่แล้วเขาต้องปล่อยเหรอ
เดี๋ยวไปส่งเอวัน
เดี๋ยวเดินกลับ
ตลอดเลยอ่ะพี่บอลอ่ะ
ซอยเอวัน
ค่ะ
เกิดใครคะ
ไม่มีจ้ะ
ไปเกิดสุนทรภู่
รู้จักสุนทรภู่
รู้จักสุนทรภู่ปะ
อันนี้ว่าสุนทรภู่ไงยี่สิบหก
ยี่สิบหกมิถุนาพรุ่งนี้นี่
วันนี้
อ้าววันนี้นี่
แล้วไงถึงให้อ่านกร
ไหว้ก่อนไหว้ก่อน
กรไงกร
มันปิดอ่ะ
ตอนแรกจะให้กรประตูแล้ว
ยี่สิบหก มิถุนามาบรรจบ
เอ้ยแค่นี้แหละ ไม่ใช่
มาบรรจบ
ประโยคขึ้น
ได้มาพบ
เวลาแต่งกล
ได้มาได้มาพบกวีเอก
ที่สร้างสรรค์
คิดว่ากลับไปคิดกลับไปคิดก่อนกลับไปคิดก่อนดีกว่า
เอ้ยมันมันท้อง
กลับไปคิดไปกันบ้าน
มามันจบแล้วสร้างสรรค์ยังไง
เป่าทั้งปี เป่าทั้งคุย แต่งประพันธ์
เออเอาเอาให้จบบทหนึ่งอะ
จะจบแล้วจะจบแล้วอีกอันหนึ่ง
เหลืออีกบาทหนึ่งอะ
ไม่ครบบาท
ไปก็ได้
ทำให้ฉันได้บรรลุปีของไทย ได้ไหม
ไม่ผ่าน
เดี๋ยว
พี่ปีได้ไหม
ไม่ไหวแล้ว
คุยอ๋อคุยกับใครเออบอกเป่าไม่ได้เป่า
เป่า
ปี
พระอภัยเป่าปี
ชาติไหนวะเรียน
แต่สุนทรภู่ไม่เป่าปี
ไม่ยังไม่บอกนะ
อ้าว
สุนทรภู่ไม่ได้
อ้าวไม่ใช่คุณผู้คนละคนใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวก็เรางงว่า
สุนทรภู่คนแต่ง
เออแต่งเรื่องพระอภัย
กรุณากรุณาเบรกคลิปเลยนะขอร้อง
เอาใหม่
นั่งไงนั่งนั่ง
ใหม่แต่งใหม่
นั่ง
พระอภัยมณีเป่าปี
อืม
ให้ควายฟัง
ไปก็ยังนั่งฟังไม่สงสัย
ใช่ใช่อ๋อสุนทรภู่แต่งพระอภัยมณีเอ้ย
วันนี้
พระอภัยมณี
เกี่ยวเป็นเพชรเกล็ดเป็นนิลลิ้นเป็นปาน
อะไร
เป็นบ้านเป็นมังกร
ก่อน
นางเงือกเรื่องไม่เลิก
เรียนที่ไหนวะ
มันเบอร์
ลูกลูกที่รู้ว่าโดนเอาลงแน่นอนอ่ะที่ขอนแก่น
เขาเรียนสายฝรั่งเศส
เออใช่
ต้อง
ไม่ไม่ชัด
จากอะไรบ้างครัวซอง
พระเจ้าหลุยที่สิบสี่
บ้าเหรอน้องแกกุชชี่
หลุยวิกตองเออหลุยวิกตอง
กระต๊อกกระต๊อก
อยู่สมัยเรโนซอง
เรเนตองอยู่ตรงนี้ราชประสงค์
เดี๋ยวเดี๋ยวนั่งทำไม
เออใช่
ยืนทำไม
อ้าวแล้ว
คือนั่งก็นั่งตายแล้วก็นั่งทำไมเนี่ย
กลับไปคิดที่บ้านในกันบ้าน
สวิตช์นี้เธอ
ยิงทั้งหมดอีกไม่มี
แต่งเลยลงเลยเมื่อกี้
กล้าลงเหรอ
มิถุนามาบรรจบ
เปลี่ยนไหม
ได้มาพบ
อ่าลืม
กวี
เมื่อกี้แต่งอะไรไว้
ที่สร้างสรรค์
ใครสอนมึงจะจบตรงนี้
ที่สร้างสรรค์
ก็ใช่ไงนี่ไงอะไรนะ
แต่ง
เป่าทั้งแต่งประพันธ์
ปีเป่าทั้งคุยแต่งประพันธ์
อ่าตอนจบตอนจบ
ได้บรรลุปีของไทย
ไม่ได้ตอนจบยังไง
ทำให้ฉัน
ฉันไง
ก็ปีแห่ง
เอาหนูก็หนูก็หนูก็เป็นคำคำอะไรไงคำสัมผัสในไง
ไอ้ยะนี่สัมผัสใน
สัมผัสในเคยเรียนสัมผัสใน
ดิวเรนเจอร์
พี่บอลสัมผัสในปะ
สัมผัสในปะ
ผัวเมีย
ถ้าเมียจะบอกให้ผัวสัมผัสใน
พี่วิใจแตกแล้วอ่ะ
พี่พิใจแตกเนี่ยบอกพี่พิใจแตกหน้าแดงแล้วเนี่ยโอ้ยเมื่อกี้ไม่ใช่
เพราะนั้นไปต่อกันให้หน่อย
เชื่อเจ๊
ถึงปีของไทยโอ้มันต้องอีกอะไรนะอีกอันนึงเนาะอีก
ครบแล้วสี่บาท
แล้วแล้วพอแล้วพอแล้ว
แล้วบทเดียวพอแล้วลูก
แค่นี้ก็เป่าปี
มากกว่านี้เมมไอโฟนแต่ละคนคงไม่พอละ
ปวดปากเลย
เหมือนคล้ายๆหมดเวลาอย่างหมดเวลา
หมดเวลา
หมดเวลาในการแต่งกลอน
บ้าน
พี่ยักษ์มีอารมณ์ตอนนี้ได้ไงวะเนี่ย ไว้ในตู้
นาที
ปิยะไว้
อะไรอ่ะ อ๋อเขาไลน์มาหา
ปิยะ
อ๋อ
แปลว่าอะไรวะ
ให้บอกเนท
บอกหมู
กิฟมีวันม
ใช่เขาบอก
มออะไรวะ
มอไทม์
มอ
มอรังสิต
อะไรของแกงงอารมณ์ไหนเนี่ย
อารมณ์เพิ่งตื่น
อารมณ์เพิ่งตื่นเอาจะนอนอีกรอบนึง
อ้วยอย่างนี้อ้วยอย่างนี้แหละ
วันนี้เมื่อวันที่ยี่สิบห้า
พรุ่งนี้จะขับรถไม่ไหว
เงินเดือนออก
เฮ้ยจริงเหรอ
โอ้เงินเดือนออก
ยี่สิบห้าเงินเดือนออก
ใช่
ยี่สิบห้าเป็นวันดีของเนท
ต้องไปรับเช็คไหมเนี่ย
อ๋อไม่ใช่วันนี้
รับเช็ค
สูง
เอาเลยเน